วิปัสสนาไม่ใช่การเห็นสิ่งแปลกใหม่ แต่คือการเห็นสิ่งเดิมด้วยความเข้าใจใหม่ ไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องแสวงหา แค่รู้ทันว่าทุกอย่างที่มีกำลังเปลี่ยนไปเสมอ ร่างกายนี้แค่พักเดียวก็เปลี่ยน ความรู้สึกที่เคยสุขก็จางลง ความทุกข์ที่เคยหนักวันหนึ่งก็ผ่าน เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ไม่ใช่เพื่อทำใจยอมรับ แต่เพื่อปล่อยวางอย่างอ่อนโยน จิตที่เห็นความไม่เที่ยง จะไม่รีบร้อนยึด จะไม่หวังยาวในสิ่งชั่วคราว และจะไม่เสียใจเมื่ออะไรบางอย่างจบลง สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ไม่เที่ยงจึงไม่ควรยึด และเพราะไม่เที่ยง เราจึงมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้เสมอ